สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้อาจารย์ก็อยากที่จะมาแนะนำเรื่องการนวดสมาธินะคะ ที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านศาลายา การนวดสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องของวัฒนธรรมสติปัฏฐานที่อาจารย์เนี่ยอยากจะเริ่มต้นทำให้มันเกิดขึ้นในสังคมไทย เพราะว่าเรามีของดีเนี่ยอยู่ในบ้านแล้วนะคะของดีนั้นก็คือเรื่องของการนวดไทยแผนโบราณ นวดฝ่าเท้าอะไรต่ออะไรพวกนี้ ที่ย่าทวดไทยได้ส่งทอดมานะคะ ให้กับลูกหลานไทยเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ จนกระทั่งเราสามารถนำมาทำเป็นอาชีพเนี่ยได้นะคะ แต่อาจารย์เนี่ยเพียงต้องการที่จะเอาเรื่องของสมาธิเนี่ยแทรกเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้กิจกรรมอันนี้เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างสูงสุดนะคะ การนวดสมาธิเนี่ยเราสามารถใช้เป็นเทคนิคหนึ่งในการที่จะช่วยทั้งผู้นวดแล้วก็ผู้ถูกนวดให้เข้าสู่เส้นทางของการเดินทางนะคะ เดินทางไปไหนก็เดินทางไปนิพพาน นิพพานคืออะไร นิพพานคือการช่วยให้ตัวเองหายกลุ้มใจ ฉะนั้นเรามาทำให้เรื่องการนวดไทยแผนโบราณอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการเดินทางไปนิพพาน โดยที่ทั้งผู้นวดและผู้ถูกนวดนะคะกำลังอยู่กับฐานของสติ หรือกำลังพาตัวใจกลับบ้าน ซึ่งสามารถทำได้อย่างง่ายมากเลย โดยการใช้หลักการที่นุ่มนวล เนิบนาบ หนักแน่นนะคะ ความนุ่มนวลเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยเรามีอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะหญิงไทย ฉะนั้นอาจารย์ก็จะเทรนเนี่ยหมอนวดเนี่ยค่ะของเรา ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีคุณน้องเนี่ยเพียงคนเดียวนะคะ ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ด้วยจึงพูดกันง่ายนะคะ ก็หมายความว่าการจับต้องนะคะ ผู้มาถูกนวดเนี่ยไม่ใช่จับอย่างหยาบ เอามือวางพุบพับพุบพับอะไรอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่ เราจะต้องทำแบบนุ่มนวลเนี่ยการวางขา การวางมือ การจับเนี่ยนะจากจุดกอไก่มาสู่จุดขอไข่เนี่ยจะต้องยกขึ้นแล้วก็ทำอย่างนุ่มนวล ความนุ่มนวลตรงนี้เนี่ยมันเป็นกิริยาฝ่ายบวกที่ทำให้เรารู้สึกดี ผู้ที่รับนะคะ ผู้ที่รับการกระทำอันนั้นเขาจะรู้สึกดีโดยอัตโนมัติ เราไม่ใช่เพียงเท่านั้น แม้ผู้ทำนะคะ ก็จะต้องทำอย่างมีสติเนี่ยอยู่กับฐาน เวลาที่เราทำอะไรรวกๆเนี่ยนะ จุบจับจุบจับรวกๆเนี่ย สติของเราไม่ได้อยู่กับฐาน ความเร็วตรงนั้นเนี่ยเป็นผลของเจอรี่ของเรา เป็นผลของเจอรี่ที่มาเร่งเราอยู่ในหัวเรา พอเร่งในหัวเนี่ยมือของเราเนี่ยมันก็ไปเนี่ยเร็ว แต่ถ้าเราทำเนี่ยอย่างนุ่มนวลสติของเรานะคะ หรือตัวใจจะถูกผลักเข้าบ้านเนี่ยโดยอัตโนมัตินะคะ ฉะนั้นเรื่องของความนุ่มนวลเนี่ยจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เนี่ยจะต้องฝึกหมอนวด ถ้าในอนาคตนะคะ มีใครที่ต้องการเนี่ยจะฝึกเนี่ยเราจะต้องฝึกเนี่ยในเรื่องนี้ ซึ่งหมายความว่าเขาจะต้องฝึกทำสมาธิก่อนนะคะ นอกจากความนุ่มนวลแล้วเนี่ยก็คืออาการของการเนิบนาบแล้วก็หนักแน่นนะคะ เนิบนาบเนี่ยเป็นท่ามุทรา เนิบนาบเนี่ยเป็นท่ามุทราเนี่ยก็คือการเคลื่อนไหวช้าๆเนี่ยซึ่งเป็นลักษณะเนี่ยของของหญิงไทยนะคะ เวลาเนี่ยการเดินเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าอยู่บนเรือนที่เป็นเรือนไม้นะคะ แล้วถ้าผู้ใหญ่เนี่ยกำลังนอนอะไรอย่างนี้เนี่ยเด็กๆเนี่ยนะคะ เวลาขึ้นเรือนเนี่ยก็จะต้องเนี่ยเดินบนเข่านะคะ เคลื่อนไปเนี่ยอย่างช้าๆนะคะ หรือว่าจะต้องเดินเนี่ยก้มแล้วก็เคลื่อนอย่างช้าๆเนี่ยเป็นลักษณะอาการการเคลื่อนที่เนิบนาบ เนิบนาบนะคะ เป็นท่ามุทรา ซึ่งท่ามุทราตรงนี้เนี่ยมันเป็นท่าของสมาธิ ความเนิบนาบตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของสมาธิ เนิบนาบมันก็ไปกับนุ่มนวล นะคะ เราจะต้องทำช้าๆ การทำอะไรที่ช้าๆเนี่ยจะทำให้สติของเราเนี่ยอยู่กับฐานเนี่ยได้ง่ายขึ้น ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะที่จะฝึกเนี่ยเรื่องนี้ได้ แต่เวลาที่เรามาทำเรื่องของการนวดสมาธิเนี่ยนะคะ ทั้งผู้นวดและผู้ถูกนวดก็จะสามารถรับรู้อาการที่เนิบนาบเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลย แล้วในขณะนั้นนะสติของเขาก็จะอยู่กับฐาน นะคะ ตัวใจจะถูกผลักเข้าบ้าน ซึ่งเป็นทางสายเอกสายตรงที่จะพาเราไปนิพพาน แล้วนอนอตัวสุดท้ายก็คือหนักแน่น ความหนักแน่นตรงนี้เนี่ยที่ขึ้นอยู่กับผู้มารับบริการการนวดนะคะ ว่าเขาต้องการที่จะนวดแรงหรือนวดค่อย ตรงนี้ก็สามารถที่จะบอกหมอนวดเนี่ยของเราได้นะคะ ว่าจะเอาเนี่ยหนักอะไรแค่ไหน แต่ถ้าต้องการหนักมันก็จะต้องเป็นความเนิบนาบไปพร้อมกับความหนักแน่นนะคะ ไม่ได้หัวภาพ ไม่ได้หัวภาพ ไม่ได้ทำอย่างลวกๆ ต้องไปเจอหมอนวดที่ถูกใจเรา เอาอย่างนี้นะคะ ถ้าหมอนวดที่ถูกใจเรา อย่างอาจารย์เนี่ยชอบนวดรับถูกนวดแบบช้าๆนะคะ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ แล้วถ้าครั้งไหนเนี่ยไปเจอหมอนวดนะคะ ที่เขานวดแบบลวกๆ คือเราดูออกเลยว่าใจของเขานะคะ ไม่ได้อยู่กับงาน ไม่ได้อยู่กับงานเลย คือไปอยู่กับอาจจะเจอรี่ของเขาปัญหาของเขา หรือจะคิดว่าวันนี้จะหาได้สักกี่รายนะคะ จะหารายได้สักเท่าไหร่ จะมีทิปอะไรสักเท่าไหร่ มันก็ไปกับพวกนั้นหมดนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามาเทรนนะคะ ผู้นวดเนี่ยของเรานะคะ ให้มีสมาธิ แล้วก็รู้เรื่องสติปัฏฐานอย่างนี้ แล้วก็นวดอย่างเป็นนวดสมาธิอย่างนี้เนี่ย โหอาจารย์ว่ามันจะสุดยอดเลย จะสุดยอดเลยก็คือว่าเขาจะไม่มาคิดอะไรแต่อะไรเรื่องอื่น ฉะนั้นจึงสามารถคงความนุ่มนวลเนิบนาบ แล้วก็หนักแน่นได้อย่างดีมากเลย ฉะนั้นในขณะที่ที่กำลังนวดนะคะ ผู้นวดก็กำลังเดินตามทางสายธรรมที่จะช่วยให้ตัวเองหายกลุ้มใจนะคะ ไปนิพพาน และผู้มารับการนวดเนี่ยก็เช่นกัน เขาก็กำลังเดินตามสายธรรม สายธรรมแห่งสติปัฏฐานสี่ที่จะพาตัวเองเนี่ยให้หายกลุ้มใจ ผู้รับการนวดเนี่ยจะสบายมากเลย เขาจะสามารถเนี่ยเข้าสู่องค์ฌานได้ง่ายมากเลย เพียงแต่บอกกับหมอนวดเท่านั้นเองนะคะ ว่าต้องการหนักมากน้อยอะไรแค่ไหนก็คือตกลงกันเนี่ยในช่วงแรก แล้วก็หลับตาเขาจับเราตรงไหน เราก็รู้ตรงนั้น แล้วก็เคลื่อนไปกับเนี่ยนะคะ อาการนวดที่ผู้นวดกำลังเนี่ยนวดให้เราเนี่ยแค่นั้นเอง แล้วก็รับรู้ ซึ่งจะเป็นการรู้สึกตัวทั่วพร้อม อย่างชัดเจนมากเลย แล้วเราก็มีจะไม่มีการพูดคุยกัน อันนี้เรารู้กัน ไม่มีการพูดคุยกัน ฉะนั้นผู้รับการนวดก็หลับไปเลยนะคะ นอนหลับ จะหลับแบบหลับปุ้ยกรนอย่างนี้ก็ได้ หรือจะหลับแบบเข้าฌานเนี่ยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มารับการนวด
ในส่วนของผู้รับการนวดเนี่ยเขาจับตรงไหนนะคะ เราก็จะรู้ตรงนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นฐานของสติที่ชัดเจนเลยใช่ไหมคะสุ
ใช่ค่ะ
เธอรู้สึกอย่างนั้นไหม
รู้สึกค่ะ
รู้สึกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็จะตามไปเรื่อยๆเวลาเอ่อคุณน้องกดก็จะรู้สึกไปตามตามนั้นบางทีก็มีเจอรี่เข้ามาแต่ก็ก็พอรู้ตัวก็จะกลับมา
ตามนั้น เห็น เห็นชัดเลยใช่ไหม
ค่ะก็จะรู้
เห็นชัดรู้ตัวแล้วก็กลับ กลับมาได้อย่างง่ายดายใช่ไหม
ค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันจะมีการสัมผัสตลอดค่ะมันก็เลยจะรู้ตลอดเลย
ใช่ใช่ รู้ตลอดเลย
ค่ะ
แล้วก็เป็นการสัมผัสที่ ที่สบายด้วย
ใช่ค่ะจริงค่ะ
จริงไหม นะคะ <laughs> เป็นการสัมผัสที่สบาย อันนี้เนี่ยเป็นโบนัสมากเลยอะ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีสติอยู่กับฐานได้
ฉะนั้นนี่คือเรื่องราวของการนวดสมาธินะคะ ที่อาจารย์เนี่ยอยากจะสร้างเอาไว้เนี่ยให้กับสังคมไทยเรา แล้วก็ให้มองว่านี่คือวัฒนธรรมของสติปัฏฐาน จะเป็น จะเป็นอริยทรัพย์เนี่ยของ ของบ้านเมืองเราเลยล่ะนะคะ แล้วจะต้องพยายามเนี่ยทำให้มันเนี่ยกระจาย ฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ อาจารย์จะต้องขออาศัยแรงของลูกศิษย์พันธุ์แท้ด้วยนะคะ ลูกศิษย์พันธุ์แท้เนี่ยของอาจารย์สุภวรรณ ขอให้เนี่ยมาช่วยกัน มาช่วยกันนะคะ สนับสนุนเนี่ยให้งานนวดอันนี้เนี่ยช่วยสร้างอาชีพเนี่ยให้กับหมอนวดเนี่ยรุ่นหลังเนี่ยด้วย ตอนแรกนี้เนี่ยอาจารย์ต้องยอมรับว่าเก็บแพงหน่อย นวดไทยสองชั่วโมงเนี่ยอาจารย์ก็จะเก็บ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะคะ ผู้นวดคือคุณน้องนะคะก็จะได้รับห้าร้อยอีกพันหนึ่งก็จะเข้าสู่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านนะคะเจ็ดสิบนาทีนะคะสำหรับนวดน้ำมัน หนึ่งพัน บาท เจ็ดสิบนาทีสำหรับนวดฝ่าเท้าเนี่ย หนึ่งพัน บาทฉะนั้นอาจารย์ก็อยากจะขอเชิญชวนพวกเรานะคะที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สุภวรรณเนี่ยนะคะซึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยจะต้องเดินทางไกลหน่อยแต่ไม่เป็นไรมันคุ้มมากเลยนะคะเนี่ยมานวดแล้วก็มาชมสถาบันมาดูน้ำตก ถ้าเจออาจารย์ก็สามารถที่จะคุยกับอาจารย์เนี่ยได้อาจจะนั่งทำสมาธิอะไรต่ออะไรเนี่ยด้วยกันนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นสมบัติชิ้นหนึ่งที่อาจารย์ขอสร้างสรรค์เนี่ยเอาไว้ให้กับสังคมไทยเรานะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถเนี่ยอยู่ต่อไปได้อนาคตอีกนานตราบนานเท่านาน